สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครผาแดงนางไอ่ EP ที่ 12 จนถึงตอนจบ ผาแดงนางไอ่ใช้ทางช่องวัน31 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ กำนันศักดิ์อาจารย์คงได้พาพวกไปตามล่าตัวคำสิงให้ออกมาจากเทวาลัย โดยกล่าวหาว่าคำสิงเป็นคนฆ่าลูกน้องอาจารย์คงตาย คำสิงจึงถูกจับตัวมา แม้นไอรดาและกรวิทย์จะไม่ยอม แต่พวกกำนันศักดิ์ก็ใช้กำลังและอิทธิพลมาทำร้ายคำสิง พาคินที่เป็นบริวารไม่ยอมให้คำสิงเป็นไรไป รีบกลายร่างเป็นงูเข้ามาขวางพวกกำนันศักดิ์เอาไว้ แต่อาจารย์คงก็มีอาคมมาก ใช้บ่วงนาคราชจัดการกับพาคิน และจะเข้ามาทำร้ายอีก คำสิงกับกรวิทย์เข้าช่วย ไม่ให้อาจารย์คงทำร้ายงู ทำให้กรวิทย์ได้รับบาดเจ็บ ผู้หมวดภูผาที่มากับผู้ใหญ่ทัพ ได้มาทันเวลาพอดี ทำให้พวกกำนันศักดิ์ล่าถอยไป พาคินรีบหนีไปแต่ก็ไปไม่ได้ไกลนัก เพราะถูกบ่วงนาคราชรัดคอ คำสิงรู้สึกเป็นห่วงงูจึงออกเดินตามไป จึงได้ไปเจอกับพาคินที่ขอร้องให้เขาเอาบ่วงที่คอออกให้ คำสิงจำได้ว่าพาคินเป็นคนที่มาช่วย และบอกให้เขาหนีไปที่เทวาลัย พาคินจึงได้บอกว่า เขาคือบริวารของท่าน พาคินจึงได้บอกอีกว่าคำสิงคือพญานาคพังคีทำให้คำสิงได้จดจำในอดีตว่า พาคินคือบริวารที่คอยอยู่เคียงข้างเขา ตอนที่เขาเกิดเป็นพญานาคพังคี คำสิงได้จดจำพาคินได้แล้ว ซึ่งพาคินจะขอดูแลปกป้องคำสิงไป ด้วยชีวิตของเขาเอง ต่อมาบุญยังได้อาสาเอาปิ่นโตมาให้ไอรดากรวิทย์และเป้ที่บ้าน ทำให้บุญยังได้แจ้งข่าวให้ทุกคนรู้ว่า อาจารย์ศักดิ์ได้ประกาศว่า อาจารย์คงจะทำพิธีอัญเชิญองค์พ่อพังคีมาประทับร่าง ไอรดาที่มาที่หนองหานก็เพื่อมาทำสารคดี จึงรู้สึกสนใจ จึงไปดูอาจารย์คงทำพิธีกับกรวิทย์ด้วย อาจารย์คงไร่มนต์เรียกพญานาคพังคีนาคราชให้มาประทับร่าง ไอรดามองดูไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ไม่อยากจะลบหลู่ ซึ่งกรวิทย์ที่เป็นนักข่าวก็คิดว่าจะเอาข่าวนี้ไปลงหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาค จึงถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ระหว่างที่อาจารย์คงทำพิธีเรียกพญานาคพังคีอยู่นั้น คำสิงที่กำลังอยู่ที่โรงเรียนก็เกิดอาการกระวนกระวาย ร้อนไปทั่วตัว เหมือนดวงจิตจะออกจากร่าง คำสิงจะทนไม่ไหว เพราะโดนมนต์ พาคินที่รู้จึงเข้ามาทำลายพิธีของอาจารย์คง ทำให้คำสิงรอดพ้นที่ถูกดึงดวงจิตพญาพังคีไป ความทรงจำในอดีตของคำสิงได้กลับคืนมาแล้ว ทำให้คำสิงจำได้แล้วว่า ในอดีตไอรดาก็คือคำกองอดีตเมียรักของเขา ที่ต้องพลัดพรากจากคำกอง เพราะความที่เขาเป็นพญานาคไม่สามารถมีความรักกับมนุษย์ได้ คำสิงที่รู้สึกผูกพันกับไอรดาทำให้เขามาหาไอรดาที่บ้านพัก ไอรดาได้ตกอยู่ในภวังค์อีกครั้งเมื่อได้เจอหน้าคำสิงภาพในอดีตที่ครั้งหนึ่งเคยได้เล่นน้ำอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขผุดขึ้นมาแม้จะจดจำคำสิงไม่ได้ คำสิงรู้ว่าเขาได้หลงรักไอรดามันเป็นความรู้สึกที่มีมานานแสนนานตั้งแต่แรกเห็นเขาไม่อาจจะหักห้ามใจได้ คำสิงกลัวว่าจะต้องเสียไอรดาไปอีกครั้งเหมือนกับชาติที่แล้วหลังจากที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในหมู่บ้านด้วยความเป็นห่วงไอรดาทำให้คำสิงได้ขอร้องให้ไอรดากลับกรุงเทพไปอย่ามาที่หนองหานอีกเลยเพราะมันไม่ปลอดภัย ระหว่างที่คำสิงขอร้องให้ไอรดากลับไปนั้นนาคินีศรีตลาก็มาปรากฏตัวขึ้นและได้มาบอกความจริงถึงเรื่องในอดีตที่คำสิง คือพญานาคพังคีและนางก็คือเมียของเจ้าพี่ ไอรดายืนงงเมื่อนาคินีศรีตลาไม่ยอมให้คำสิงไปรักและห่วงใยไอรดาอีกและย้ำว่าเจ้าพี่คงจำไม่ได้ว่าครั้งหนึ่งเจ้าพี่ถูกกระทำอย่างไรบ้าง นาคินีศรีตลาได้บอกว่าในอดีตเจ้าพี่เคยรักมันแต่มันยอมรับไม่ได้ที่เจ้าพี่ไม่ใช่มนุษย์เผ่าพันธุ์เดียวกัน คำพูดของนาคินีศรีตลาทำให้ไอรดาสงสัยว่าที่นาคินีศรีตลาพูดหมายความว่ายังไง คำสิงที่รู้อยู่แล้วว่าเขาคือพญานาคพังคีทำให้นาคินีศรีตลาได้ตอกย้ำอีกว่าถึงแม้นคำสิงจะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แต่ก็ยังมีดวงจิตของพญานาคพังคีอยู่และตอนนี้ร่างกายของเจ้าพี่ก็กำลังกลับสู่ร่างเดิม นาคินีศรีตลาที่ยังมีความหวังที่จะให้เจ้าพี่พังคีกลับไปอยู่ที่เมืองบาดาลด้วยกันทำให้นาคินีศรีตลาพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้คำสิงจดจำนางได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นเมียของเจ้าพี่มาก่อน ทำให้นาคินีศรีตลา และพญานาคภุชงค์ได้แปลงร่างเป็นคน มาหากำนันศักดิ์ที่บ้านแล้วเอากล่องสมบัติกล่องใหญ่มาด้วย นาคินีศรีตลาเสนอว่าเธอต้องการของสำคัญบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ก่อนที่เมืองเอกชทีตาจะล่มสลายในอดีต นาคินีศรีตลา จึงยื่นข้อเสนอให้กำนันศักดิ์และสมชัยและพรรคพวกให้ช่วยกันขุดหาสมบัติชิ้นนั้นขึ้นมาให้ที ถ้าสำเร็จก็จะยกสมบัติที่เหลือทั้งหมดให้กับกำนันศักดิ์ กำนันศักดิ์ตาโตได้รับข้อเสนอของนาคินีศรีตลา ไอรดาที่มากับเป้นั้นยังคงหาข้อมูลที่เป็นตำนานผาแดงนางไอ่เพื่อเอาไปเขียนลงในหนังสือทำให้ในวันนี้ไอรดาเดินเข้ามาในป่ากับเป้ เมื่อไอรดาเดินเข้าใกล้แหล่งน้ำทำให้วิญญาณที่อยู่ใต้หนองหานต้องการชีวิตไอรดาไปอยู่ด้วยทำให้ไอรดาได้หายตัวไปในป่าลึกคนเดียว เป้หาไอรดาไม่เจอทำให้มาบอกกรวิทย์ภูผาว่าไอรดาหายไปทำให้ทุกคนร้อนใจหากันยกใหญ่โดยเฉพาะกรวิทย์ที่เป็นห่วงไอรดามากกลัวว่าไอรดาจะตกอยู่ในอันตรายจึงรีบออกตามหาไอรดาทันทีด้วยความเป็นห่วง แต่ในที่สุดไอรดาก็ได้รับความช่วยเหลือจากคำสิงที่มาช่วยเอาไว้ได้ ไอรดามาหาคำสิงที่โรงเรียนบ้านดอนสวรรค์ เห็นคำสิงกำลังสอนเด็กนักเรียนอยู่ ไอรดายืนมองดูด้วยความชื่นชม จนคำสิงหันไปมอง ทั้งคู่สบตากัน เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นอย่างแปลกประหลาด จนไอรดาอดที่จะเขินไม่ได้ พญาศรีเชียงเชิดเจ้านางจำปา ต้องรีบจะรื้อฟื้นความทรงจำให้กับไอคำเจ้าชายผาแดง จดจำอดีตที่จะได้กลับมาถอนคำสาปแก้ไขบ่วงกรรมในอดีต เพราะตอนนี้ก็ใกล้ถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 11 วันครบรอบวันที่เมืองล่มสลายลงแล้ว การขุดหาสมบัติในวัดเอกชทีตาที่นางนาคินีศิตลาต้องการนั้นทำให้พวกของกำนันศักดิ์หมอคงสมชัยโลภอยากจะได้ทั้งทรัพย์สมบัติที่ถูกฝังอยู่ในวัดและสมบัติที่นาคินีศิตลาให้เป็นรางวัล เมื่อพวกกำนันศักดิ์จะเข้ามายึดวัดทำให้คำสิงหลวงพ่อเลี่ยมขัดขวาง คำสิงได้กลายร่างเป็นพญานาคอีกครั้งทำให้เกิดมีคนตาย ภูผาเข้าตรวจดูที่เกิดเหตุ คำสิงผู้ใหญ่ทัพก็มาดูด้วย คำสิงรู้ว่าเป็นฝีมือของตัวเอง การที่คำสิงทำร้ายคนนั้นทำให้บุญบารมีที่คำสิงสร้างมาลดน้อยลงไปอีก นาคินีศิตลาที่รออยู่ยิ้มพอใจ ถ้าเจ้าพี่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ สักวันเจ้าพี่ก็จะกลายเป็นพญานาคตลอดกาล เมื่อถึงคืนวันเพ็ญ คำสิงรู้ตัวดีว่าเขาไม่สามารถจะควบคุมดวงจิตพญานาคพังคีที่อยู่ภายในตัวได้ จึงได้มาหาลุงแสนเมืองให้ช่วย คำสิงที่กำลังจะกลายร่าง ในคืนวันเพ็ญในวันนี้ เขาได้มีพละกำลังรุนแรงมากขึ้นกว่าครั้งก่อนมากนัก แม้ลุงแสนเมืองจะช่วยจับคำสิงเอาไว้ ไม่ให้ออกไปจากเทวาลัย แต่คำสิงควบคุมไม่ได้ ร้องอย่างเจ็บปวด เขาทำร้ายลุงแสนเมืองหรือพญาศรีเชียงเชิด มณีรินเจ้านางจำปาเป็นห่วงคำสิง เพราะถ้าคำสิงกลายร่างเป็นพญานาค จะต้องกลายเป็นพญานาคตลอดกาล ทำให้หมดโอกาสที่ดวงวิญญาณจะหลุดพ้นจากคำสาปได้ คำสิงที่ระลึกได้แล้วว่า ในอดีตชาติเขาได้เกิดเป็นพญานาคพังคี ถูกแม่ทัพอินทสิงห์ เจ้าสีเมือง เท่าหาร จันตา จับมัดเผาทั้งเป็น เพราะเพียงแค่เขาเป็นพญานาคไม่สามารถรักกับนางคำกองที่เป็นมนุษย์ได้ เมื่อพังคีถูกอาคมทำให้ได้กลายร่างเป็นพญานาคไล่ฆ่าชาวเมือง จนทำให้คำกองได้อธิษฐานว่า จะไม่รักพญานาคผู้นี้ ต่อให้พญานาคผู้นี้จะรักข้าก็ขอให้เขารักข้าข้างเดียวตลอดไป คำสิงระลึกถึงคำที่คำกองอธิษฐานเอาไว้ก็เสียใจมาก เพราะถึงแม้ในชาตินี้เขาได้เกิดมาใหม่แล้ว คำสิงก็ขอเพียงว่าเขาจะรอคำกองตลอดไป ส่วนไอรดากับกรวิทย์นั้น มณีรินลุงแสนเมืองจำปาก็สามารถทำให้ไอรดากรวิทย์ระลึกได้แล้วว่าในอดีตเคยเกิดเป็นเจ้าหญิงไอคำเจ้าชายผาแดงซึ่งได้เคยก่อบ่วงกรรมเอาไว้ในอดีต เมื่อทั้งคำสิงห์ไอรดากรวิทย์จำอดีตได้ทั้งหมดแล้วแต่ความรักที่ไม่ลงตัวคำสิงห์ที่ยังมั่นคงในความรักที่มีต่อคำกองทำให้คำสิงห์คอยช่วยดูแลไอรดาไม่ให้ถูกนางนาคินีศรีตลาทำร้าย ทำให้คำสิงห์ได้มาหาไอรดาที่บ้าน ทันทีที่ได้เห็นหน้าคำสิงห์พุ่งเข้าไปกอดไอรดาทันทีแต่ไอรดาไม่ได้รักคำสิงห์เลยด้วยความตกใจไอรดาตบหน้าคำสิงห์อย่างแรงด้วยความโมโหคำสิงห์เสียใจมากไอรดาที่ไม่เคยมีเขาในหัวใจแต่คำสิงห์ก็ยังไม่เคยยอมแพ้ต่อความรักที่มีต่อนางคำกองเพียงผู้เดียวจนทำให้มีเรื่องชกต่อยกับกรวิทย์ที่เข้ามาขัดขวางไม่ให้คำสิงห์เข้าใกล้ไอรดาอีก แต่ในเมื่อลุงแสนเมืองจำปามณีรินได้บอกคำสิงห์ไอรดาและกรวิทย์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นบ่วงกรรมที่ทั้งสามได้ทำเอาไว้ในอดีตพวกเจ้าทั้งสามต้องอโหสิกรรม นางนาคินีศรีตลาที่เป็นผู้สาปแช่งให้วิญญาณชาวเมืองเอสทีตาไม่ไปผุดไปเกิดนั้นก็ยังไม่คลายความโกรธลงได้ทำให้ไม่ยอม เมื่อคำสิงห์กรวิทย์และไอรดาจะมาไถ่ถอนคำสาปทำให้นาคินีศรีตลากลายร่างเป็นพญานาคและเข้ามาทำร้าย กรวิทย์คำสิงห์ช่วยกันปกป้องไอรดา กรวิทย์ใช้กิจนาคราชเข้าสู้กับนาคินีศรีตลา การต่อสู้กันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างจบลงได้ ทำให้คำสิงห์ได้บอกกับนาคินีศรีตลาว่าอย่าสร้างบาปกันอีกต่อไปเลยแม้เจ้าจะรักข้าพังคีแต่ข้าไม่ได้รักเจ้า ข้ารักเจ้าเพียงแค่น้องสาวเท่านั้น คำพูดของคำสิงห์ทำให้นาคินีศรีตลาสำนึกผิดและยอมรับที่จะกลับไปบำเพ็ญเพียรในวังบาดาลเพื่อสะสมบุญบารมีเพื่อที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ต้องมาเป็นพญานาค และได้ถอนคำสาปที่เคยสาปแช่งเอาไว้ ส่วนกรวิทย์นั้นได้ขออโหสิกรรมที่ทำไว้กับพญานาคพังคี ไอรดาก็ขอให้คำอธิษฐานที่เคยสาบานว่าจะไม่ขอรักพญานาคพังคีทุกภพทุกชาติก็ขอให้ยุติเพียงแค่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บาปกรรมที่ทุกคนเคยทำร่วมกันมาจึงยุติลงด้วยการอโหสิกรรม คำสาปก็สามารถถอนได้แล้วพญาศรีเชียงเชิดเจ้านางจำปาวิญญาณชาวเมืองเอชทีตานับแสนที่ต้องทนทุกข์ทรมานมานับพันปีบัดนี้ก็ได้หลุดพ้นก่อนวันขึ้น15ค่ำเดือน11ที่เป็นวันที่ครบรอบวันที่เมืองเอชทีตาล่มสลาย ทั้งหมดได้กลับมาเกิดใหม่ คำสิงที่ผิดหวังและเสียใจที่ในชาตินี้ไม่สามารถครองคู่กับไอรดาได้เพราะไอรดาตกลงที่จะแต่งงานกับกรวิทย์ คำสิงตัดสินใจบวชตลอดชีวิตเพื่อสะสมบุญบารมีและหวังว่าสักวันหนึ่งในชาติหน้าเขาจะสมหวังในความรักบ้าง ในวันเวลาผ่านไป กรวิทย์กับอรดาก็ได้กลับมาที่หนองหานอีกครั้ง และได้มาไหว้พระธาตุดอนแก้วด้วยกัน สิ่งที่ได้เกิดขึ้นที่หนองหานได้เริ่มต้นที่นี่ และได้จบลงที่นี่เช่นกัน คำสิงห์ที่ถือครองเพศบรรพชิต ได้บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า และไม่มีใครให้ได้เห็นเขาอีกเลย วันเวลาผ่านไปในภพชาติใหม่พญาพังคีหรือคำสิงห์ผู้มีรักเดียวมั่นคงต่อนางคำกอง ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง และได้พบกับไอรดาที่กลับมาเกิดใหม่เช่นกัน ความรักที่รอคอยทำให้ทั้งสองคนได้จดจำกันได้ ทั้งสองคนได้ครองรักกันอย่างมีความสุข และได้สมหวังกันแล้วในชาตินี้ ติดตามกันได้ผาแดงนางไอ่ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรง ขอบคุณนะคะ จากช่องmystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ